สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมดอกไม้สวยๆนะครับผม ตอนเช้านะครับผม ตอนเช้าก็จะมีดอกไม้สวยๆนะครับผม ตามข้างทางที่ผมมาทำงานนะครับผม นี่นะครับ ดอกไม้สวยๆนะครับผม เป็นต้นทองอุไรนะครับผม ครับผม อันนี้จะเป็นต้นทองอุไรนะครับผม ช่วงเช้าๆผมมาทำงานก็จะมีดอกไม้สวยๆนะครับ ตามข้างทางนะครับผม นะครับ นะ นี่ครับผม ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ชมดอกไม้สวยๆนะครับ ลมเย็นสบายสบายนะครับผม ครับผม สวยงามมากนะครับผม ต้นทองอุไรนะครับผม ลองไปศึกษาประวัติดูนะครับ ต้นทองอุไรนะครับผม นี่ครับ ดูความสวยงามของต้นทองอุไรนะครับผม ครับผม เช้าเช้ากินกาแฟ ร้อนๆนะครับผม ขนมปังนะครับ แล้วก็ชมดอกไม้นะครับผม ครับ ชมดอกไม้สวยๆครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณครับ